แล้วก็อันนี้ว่าถึงกระทรวงมหาดไทยที่ลูกน้องตัวไปอยู่ว่ากระทรวงมหาดไทยเมื่อก่อนนี้ไม่ให้ความร่วมมือ วันนี้กระทรวงมหาดไทยต้องร่วมมือเต็มที่เป็นกระทรวงสำคัญเขาไม่ให้ความร่วมมืออะไรเห็นพ่อหนูเขาเดินทางไปไหนตั้งแต่ปลัดกระทรวงทิบดีกรมการปกครองทิบดีกรมที่ดินอะไรไปกันเป็นเทือกเลยอ่ะนี่เลยหาว่าไม่ได้อยู่ติดชาวบ้านเพ้อหรือเปล่าวะเนี่ย เพ้อหรือเปล่าวะ เพ้อแล้วเขาบอกสิ้นมนต์ขลังไปเติมมนต์ขลังเลยนะครับแล้วบ้านเมืองมันจะอยู่ได้อย่างไรมันพังเพราะอะไรแล้วคุณไปพูดที่เนชั่นนะว่าหาทางออกประเทศไทยก็ทางออกก็คือเอาคุณออกไปซะมันก็คือทางออกแล้วล่ะประเทศไทยก็รอดแล้วนี่มันทุเรศจริงๆนะครับ แล้ววันนี้โพลเนี่ย พรรคเพื่อไทยจาก30เหลือ9เนี่ยคุณถึงไม่ยอมยุบสภาไม่ยอมลาออกนะเพราะเลือกตั้ง แพ้แน่นอนลาออกก็ กลับมายากแล้วเนี่ยดูซิว่ามันเป็นยังไงกัน แล้วเรื่องไม่เป็นเรื่องคาสิโนเนี่ยมันควรจะยกเลิกออกไปเลยไอ้เนี่ยถอนชาวบ้านเขาดีใจนึกว่าถอนไอ้จุลพันธ์เสือกออกมาพูดอีกว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยถอนไปเพื่อจะไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจแล้วกลับมาใหม่ไอ้ชิบหายมึงยังบ้าไอ้คาสิโนอีกเหรอมาทำความชิบหายนะเนี่ยหรือไอ้จุลพันธ์ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเลยไม่รู้ว่าคาสิโนเป็นสิ่งที่ไม่ดีและบันคาสิโนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณนับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าคุณศีลห้ารู้เรื่องมั้งหรือเปล่าเคยทำอะไรมั้งหรือเปล่าเกี่ยวกับทางด้าน ศาสนา ไอ้การพนันไม่มีศาสนาไหนหรอกคือคุณบอกคุณไม่นับถือศาสนาพุทธศาสนาอื่นเขาก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามเขาไม่เห็นด้วยกับการเล่นการพนันยิ่งอิสลามยิ่งหนักใหญ่เลยไอ้นี่เพ้อเจ้อแล้วผมเห็นแล้วว่าบ้าเลือดเลยทำไมจะต้องรับใช้ นายใหญ่จนตัวตายวะ ในเมื่อมันเปิดตรงนี้เนี่ยทำให้คนเขาสงสัยเลยว่าเอ๊ะ มันมี conflict of interest แหมดัดจริต พูดภาษาอังกฤษ เขาแปลภาษาไทยก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเฮ้ยมีใครแอบไปรับไอ้ใต้โต๊ะหรือเปล่าวะเนี่ยเดานะเขาก็ว่ากันนะเขาว่ามาก็ว่าไปคนทำข่าว แต่ทำเปล่าใครจะไปรู้อ่ะเพราะเวลามันรับมันไม่รับให้เรารู้อ่ะ เนี่ยดูสิครับว่า มันเป็นเรื่องอะไรแล้วบ้านเมืองเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะ สงคราม ไม่มีรัฐมนตรี กลาโหมคนเขาก็ประหลาดใจแต่ที่ไอทีรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ทำหาอะไรเลยกลับอยู่ยาวเลยแล้วก็อยู่อีกเนี่ยแล้วพอคลังเนี่ยไปเจรจาเนี่ยโดนก็มา36%เสียค่าที่ปรึกษาไป200 ล้านน่ะคลัง ประมาณเกือบ100พาณิชย์อีกประมาณเกือบ100อย่าไม่ใช่ว่ากลับมามือเปล่านะเจอยังไม่รู้ว่ายังจะเจอคนที่ไม่สำคัญเลยอ่ะ ไอ้นี่มันบ้าแล้วแล้วรัฐมนตรีคลังการต่างประเทศอ่ะทำไมไม่ลาออกเลยเห็นว่าพรรคอะไรเขาจี้ไออาร์ลาออกอ่ะแล้วคุณไม่ลาออกเขาจี้คุณคุณก็หัวเราะ <laughs> จี้หัวเราะ เมื่อคุณไม่ได้ออกเลยว่ะไม่ได้เอาปืนจี้เลยว่ะเอามือจี้